ซึ่งในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่เมื่อช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะก็ส่งผลให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายพื้นที่เลยค่ะ เนื่องจากฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องและตลอดช่วงเที่ยงวันนี้ค่ะในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ส่งผลให้หลายพื้นที่ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะคุณผู้ชมได้รับผลกระทบเกิดน้ำท่วมขังบนผิวจราจรเช่นที่ถนนช้างคลานถนนเศรษฐกิจสำคัญของตัวเมืองเชียงใหม่มีน้ำท่วมขังค่ะสูงกว่า ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรในบางช่วงทำให้รถจักรยานยนต์ค่ะสัญจรด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะตั้งแต่บริเวณสี่แยกแสงตะวันจนถึงแยกบัวระวงซึ่งมีน้ำท่วมขังสูงทำให้การจราจรค่ะเป็นไปด้วยความยากลำบากเช่นเดียวกันกับถนนประชาสัมพันธ์ค่ะมีน้ำท่วมขังบนถนนก็ทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากเช่นเดียวกันค่ะ
ส่วนที่หมู่บ้านเชียงใหม่แลนด์ฝนที่ตกหนักทำให้เกิดน้ำท่วมขังบริเวณพื้นผิวจราจรหลายจุดโดยเฉพาะภายในซอยต่างๆของชุมชนที่มีน้ำท่วมขังอย่างเช่นที่ร้านข้าวแกงสิบบาทภายในชุมชนเชียงใหม่แลนด์ที่ถูกน้ำท่วมขังบริเวณถนนหน้าร้านลูกค้าจำนวนมากติดฝนไม่สามารถออกจากร้านได้แต่มีบางส่วนค่ะเดินลุยน้ำออกจากร้านโดยพบว่าภายในร้านได้รับผลกระทบน้ำฝนค่ะไหลทะลักเข้าท่วมพื้นที่ที่อยู่อาศัยด้วยเช่นกัน
ขณะที่ชุมชนศรีปิงเมืองค่ะชุมชนที่มักจะประสบปัญหาน้ำท่วมหลังเกิดฝนตกหนักในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่พบว่ามีน้ำท่วมขังบนพื้นผิวถนนตลอดทั้งชุมชนโดยระดับน้ำค่ะอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรรถยังสามารถสัญจรผ่านได้
ขณะที่ชุมชนสีปิงเมืองชุมชนที่มักจะประสบปัญหาน้ำท่วมขังนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะฝนที่ตกในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงสงบลงซึ่งระดับน้ำที่ท่วมขังจะปรับตัวลดลงต่อเนื่องจนกลับสู่สภาวะปกติภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ
ใช่ค่ะอย่างเมื่อเช้าวันนี้ก็ช่วงประมาณ สิบโมงเช้าเนาะที่ฝนตกหนักมากเลยคุณผู้ชมค่ะไปจนถึง
ใช่ค่ะ
สิบเอ็ดโมงแต่ว่าพอช่วงเที่ยงเที่ยงบ่ายๆเนี่ยน้ำก็เริ่มลดลงอย่างที่หน้าสถานี NBT ของเราเช่นเดียวกันก็โอ้โหช่วงตอนสายๆเนาะก่อนเที่ยงโอ้โหคุณผู้ชมน้ำสูงขึ้นมาเลยครึ่งล้อจากรถจักรยานยนต์เลย
ค่ะ